สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆกับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อโชคดีครั้งใหญ่มโหฬารที่จะเข้ามาหาคุณแบบไม่คาดฝัน ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บเอาไปเครียดนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีไพ่ทั้งหมดสองสำรับนะคะ มาดูว่าโชคดีครั้งใหญ่ของคุณจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Ace of Swords แปดถ้วยนะคะ เจ็ดไม้เท้า สิบเหรียญ ถือว่าเป็นพลังงานค่อนข้างดีมากๆ Hermit นะคะ Temperance อัศวินเหรียญ สี่ไม้เท้า เป็นไพ่เดทนะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย Star ถือว่าเป็นพลังงานที่สวยงามมากๆ สำหรับชาวราศีกันนะคะ โชคชะตากำลังจะนำพาคุณไปเจอจุดเปลี่ยนชีวิตที่ดีขึ้น อย่างเช่น คุณอาจจะออกจากงานกระทันหัน แล้วได้งานใหม่ที่มีความมั่นคงมากขึ้น มีโอกาสเติบโตก้าวหน้า หรือบางท่านนะคะ อาจจะได้เป็นเจ้าของกิจการ ได้ทำอะไรที่มันเป็นตัวตนของคุณมากขึ้น ได้ทำในสิ่งที่คุณรักที่คุณชอบนะคะ โชคชะตากำลังจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะ ดังนั้นอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวการทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่าทุกการเปลี่ยนแปลงทุกการเริ่มต้นก็จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีมากขึ้นนะคะ ชีวิตอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงนะ แต่ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณต้องพัฒนาตัวเอง ต้องเติบโต หรือต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็ได้นะคะนะ ก็จะเป็นสิ่งที่ส่งผลดีกับดวงชะตาของชาวราศีกัน แล้วก็เป็นดวงชะตาที่สามารถต่อสู้ฝ่าฟัน หรือยิ่งบุกยิ่งลุย มันก็ยิ่งส่งผลดีนะคะ การที่เราจะสำเร็จอะไร อยากได้อะไรอาจจะต้องลงมือทำต้องเหนื่อยหน่อยนะแต่ว่าจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะปัญหาอุปสรรคที่คุณกำลังเผชิญอยู่มันกำลังจบสิ้นไปละนะกำลังจะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นอะไรที่มันเป็นปัญหาคาราคาซังไม่จบไม่สิ้นนะคะคุณสามารถแก้ไขได้นะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอขอให้คุณมีสตินะคะสตินี่แหละที่จะนำพาคุณให้ก้าวข้ามในทุกๆปัญหาในทุกๆอุปสรรคเป็นราศีที่จะได้หลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีคนไม่ดีด้วยนะคะใครที่คิดไม่ดีกับเราเขาก็จะแพ้ภัยไปเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยแต่เราก็อย่าไปเจ้าคิดเจ้าแค้นนะอย่าไปคิดแก้แค้นนะคะมันจะเป็นการสร้างวิบากกรรมต่อกันซะเปล่าๆนะการให้อภัยกันอโหสิกรรมให้กันนั่นแหละถือว่าเป็นการได้หลุดพ้นนะคะจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายแล้วก็ใครที่ทำงานที่ต้องบุกต้องลุยอย่างเช่นเป็นทหารตำรวจเป็นอาสาสมัครนะคะนะงานที่อาจจะต้องใช้ความกล้าหาญใช้ความเข้มแข็งก็จะประสบความสำเร็จนะเหมือนหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายภารกิจที่เราต้องทำมันจะคอมพลีทนะคะมันจะสำเร็จนะและสุดท้ายแล้วคุณก็จะได้รับชัยชนะที่เป็นของคุณนะเป็นราศีที่ยิ่งต่อสู้ยิ่งบุกยิ่งลุยชีวิตมันก็จะดีเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็มีดวงของการได้รับทรัพย์สินชิ้นใหญ่ด้วยนะได้มรดกตกทอดได้สิ่งล้ำค่านะคะสิ่งที่อาจจะเป็นคุณค่าทางจิตใจ ได้ ในเรื่องของบ้านที่ดินคอนโดหรือใครที่มีอสังหาที่ประกาศขายก็มีเกณฑ์ที่จะขายได้นะคะมีดวงได้เงินก้อนใหญ่จากอสังหาหรือบางท่านอาจจะได้ไปสืบทอดกิจการของครอบครัวได้เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะได้เป็นผู้นำเป็นหัวหน้าครอบครัวในการหาเงินเลี้ยงดูนะคนในครอบครัวคือคุณสามารถแสดงสภาวะของ การเป็นผู้นำได้เป็นอย่างดีอย่างไร้ที่ตินะคะหรือบางท่านอาจจะมีตำแหน่งงานที่สูงขึ้นก็ได้ได้เป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการได้มีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบที่สูงขึ้นแต่ถ้าคุณ ใช้ความสามารถนะคะใช้ศักยภาพได้อย่างเต็มที่คุณก็จะประสบความสำเร็จได้รับการยอมรับมีคนเล็งเห็นในความรู้ความสามารถของคุณอย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวกับเป็นครูบาอาจารย์คนที่ให้ความรู้เป็นที่ปรึกษาช่วงนี้ดีมากๆคุณจะได้รับการยอมรับนะคะหรือถ้าคุณเป็นครูอาจารย์ก็จะมีลูกศิษย์นะที่ให้การเคารพนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้เรียนดีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดอยากเรียนอะไรสามารถเรียนได้หมดเลยบางคนเรียนจบแล้วทำงานแล้วนะคะก็อยากจะเรียนเสริมเรียนเพิ่มซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีมันเหมือนเป็นการได้ upskill ความสามารถในด้านอื่นๆเพิ่มนะคะบางทีเราอย่าไปยึดติดกับอาชีพเดียวเนี่ยมันมันอาจจะไม่มั่นคงเราลองเปิดใจไปเรียนเสริมในด้านอื่นๆอย่างเช่นเรียนด้าน ไอ ที สื่อออนไลน์หรือเรียนภาษาเพิ่มก็ได้นะคะ เรามีความรู้ในหลายเรื่องมันก็จะทำให้เรามีทางเลือกในการประกอบอาชีพเพิ่มมากขึ้นด้วยอย่าหยุดพัฒนาตัวเองนะคะเพราะว่าทุกวันนี้โลกมันก็หมุนไปไวมากถ้าเราอยู่นิ่งนะไม่พัฒนา เราก็อาจจะสูญเสียโอกาสที่ดีไปก็ได้นะคะก็เป็นไพ่แห่งการเรียนรู้หรือการพัฒนาความรู้ความสามารถของเราให้มันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆซึ่งมันก็จะเป็นผลดีกับชาวราศีกันย์นะคะหรือสำหรับใครที่อาจจะกำลังเจอปัญหาที่คิดไม่ตกนะแก้ไขยังไงก็ไม่ได้เหมือนจะมีคน มาช่วยไขปัญหามาให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะให้เราได้หลุดพ้นจากปัญหาสามารถแก้ไขในเรื่องของสิ่งที่มันติดขัดให้ผ่านพ้นไปได้มันเหมือนมีแสงสว่างนะคะ ที่มาช่วยส่องนำทางจากที่เรารู้สึกมืดมนมืดแปดด้านนะก็จะเจอทางออกเจอแสงสว่างของชีวิตที่เราจะทำให้เราเหมือนได้ค้นพบตัวตนค้นพบเส้นทางชีวิตของเราก็ได้นะคะหรือคุณอาจจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆจากใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณมี passion มีแรงฮึดสู้ในการทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จคุณอาจจะมีไอเดียอะไรดีๆที่อยากจะทำนะคะหรือกำลังสนใจในบางเรื่องก็กำลังศึกษาหาความรู้กำลังอยู่ในช่วงของการวางแผนก็ได้นะถ้าเราวางแผนแล้วลงมือทำมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะมีที่ปรึกษาดีนะมีคนคอยให้คำแนะนำซึ่ง เราควรที่จะรับฟังไว้บ้างใครแนะนำเราสอนเรานะคะขอให้น้อมรับด้วยความยินดีเราอาจจะนำคำสอนนั้นมาปรับใช้ให้เข้ากับการทำงานของเราก็ได้นะคะก็ถือว่านะเป็นสิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์นะคะดวงการเงินก็ค่อนข้างสดใสดูอู้ฟู่ดีมากๆนอกจากมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการขายอสังหาริมทรัพย์นะมีโชคลาภจากคนในครอบครัว จากเรื่องของมรดกตกทอดแล้วนะคะความสามารถที่โดดเด่นนั่นแหละที่จะทำให้คุณมีเงินนะมีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นจะมีโชคลาภจากการเดินทางด้วยใครมีแผนเดินทางช่วงนี้นะคะก็จะประสบความสำเร็จบางคนอาจจะเดินทางไปติดต่องานไปดีลงานเสนองานนะอะไรที่มันเกี่ยวกับผลประโยชน์ก็จะได้รับการตอบรับที่ดีนะคะงานที่เราไปดีลไว้ก็อาจจะมีลูกค้า โทรติดต่อมาจ้างงานเรานะสินค้าที่เราขายเนี่ยได้รับการยอมรับทำให้มีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำชีวิตของคุณกำลังเกิดความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานนะที่จะมีโอกาสเติบโตก้าวหน้ามีความมั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะสำหรับความรักคนมีแฟนก็ถึงคราวที่ความรักเบ่งบานมีความชัดเจนซึ่งกันและกันต่างคนต่างอยากจะสร้างอนาคตที่ดีนะคะอาจจะช่วยกันทำมาหากินเก็บเงินซื้อทรัพย์สินนะซื้อสิ่งที่เป็นเจ้าของร่วมกันก็ได้นะคะได้สร้างครอบครัวที่เป็นในแบบที่คุณคาดหวังไว้ถ้าวางแผนจะมีลูกมีบุตรก็มีเกณฑ์ที่จะมีหรือถ้าเป็นความรักสำหรับคนโสดนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ถูกใจอาจจะเจอกันจากการเดินทางเป็นเพื่อนที่รู้จักกันนะคะเรียนด้วยกันทำงานด้วยกันก็ก่อเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ดีทีละเล็กทีละน้อยนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์ดูแล้วดวงความรักค่อนข้างสดใสมีความสุขเหมือนมีความรักแล้วมันทำให้เรามีความหวังกับการใช้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะแล้วก็สำหรับความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมีปัญหามาอย่างยาวนานนะคะก็จะได้ข้อสรุปนะว่าจะไปต่อไหมหรือต่างคนต่างไปมันจะเป็นเหมือนเป็นข้อยุติเป็นข้อสรุปที่มันจะเป็นผลดีสำหรับคุณทั้งสองคนนะคะจะเจอทางออกของปัญหาเจอความชัดเจนอะไรบางอย่างเจอคำตอบที่คุณรอคอยที่จะทำให้คุณสามารถตัดสินใจในบางเรื่องที่เรากำลังลังเลอยู่ก็ได้นะคะดวงของคุณกำลังจะมีความสมหวังมีความสุขจากสิ่งที่ทำนะคะดั่งไพ่สตาร์สิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะกำลังจะเป็นจริงเป็นไพ่แห่งความสำเร็จด้วยนะคะสิ่งที่คุณเพียรพยายาม ทำมาอย่างยาวนานมันกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วสำหรับใครที่กำลังรู้สึกท้อเหนื่อยนะคะผิดหวังนะกับสิ่งที่ทำก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะจงทำต่อไปนะอย่าหยุดทำถ้าเราเหนื่อยเราก็พักนะคะอาจจะมุฟตัวเองไปเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจไปเติมพลังบวกกับคนในครอบครัวก็ได้แล้วค่อยกลับมาต่อสู้อีกครั้งหนึ่งเราก็ต้องมีพักเบรกเพื่อไปชาร์จพลังชีวิตบ้างจะได้มีแรงฮึดสู้กลับมาอีกครั้งนะคะแล้วก็สิ่งที่เราเหมือนจะ หมดหวังไปแล้วอยู่ๆมันก็กลับมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะตราบใดที่ไพ่สตาร์ปรากฏขึ้นนะคะสิ่งที่คุณหวังไว้มีโอกาสที่จะเป็นจริงแล้วก็เหมือนเป็นฝันเป็นจริงด้วยนะคะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาจงมีความหวังในทุกๆเรื่องแม้ว่าบางเรื่องมันอาจจะดูริบหรี่เป็นไปไม่ได้นะคะแต่ถ้าเราใจสู้สักอย่างไม่มีอะไรบนโลกใบนี้ที่มันเป็นไปไม่ได้นะขอให้คุณ มีความขยันเพียรพยายามมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วก็ใจสู้นะสิ่งที่คุณปรารถนามันก็จะเป็นของคุณในไม่ช้านี้นะคะ ก็เป็นราศีที่กำลังเจอการเปลี่ยนแปลงชีวิตในทิศทางที่ดีมากขึ้น หน้าที่การทำงานมันอาจจะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปในแบบที่ทำให้คุณต้องปรับตัว หรือต้องตื่นตัว แอคทีฟตัวเองนะคะ อยู่นิ่งไม่ได้ ต้องพยายามพัฒนาตัวเองอ่าแล้วก็อะไรที่เราไม่เคยรู้หรือไม่เคยทำ อยากให้ลองเปิดใจทำนะคะ สิ่งนั้นมันอาจจะทำให้คุณเติบโตมากขึ้น เป็นเงินเป็นรายได้ที่จะมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ อาอยากเรียนรู้อะไรก็เรียนเรียนได้หมดเลย มีเป้าหมายอะไร มีความฝันอะไรขอให้ลงมือทำ อย่าเป็นเพียงแค่ความฝันหรือความคิดนะคะ เราก็ต้องลงมือทำด้วย มันจะได้ก่อเกิดเป็นความสำเร็จที่สมบูรณ์นะ ก็เป็นความโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกัน ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ